คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการแก้ปัญหาเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์แล้ว ไฟล์นั้นถูกบล็อกไว้ไม่ให้ใช้งาน ในกรณีของไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากลิงก์ต่างๆ ที่เขาแจกไว้ให้เป็นไฟล์ตัวอย่าง โดยเฉพาะไฟล์ต่างๆ ของตัว Microsoft Office มักจะมีปัญหาประเภทนี้นะครับ คือเมื่อเราเปิดแล้วจะโดนบล็อกไฟล์ไม่ให้ใช้งานในส่วนของคำสั่ง วี บี เอ ต่างๆ เช่นนะครับ อย่างสมมติในคลิปนี้นะครับที่มีแจกฟรีไฟล์โปรแกรมบันทึกรายรับรายจ่าย เมื่อเรากดลิงก์เข้าไปนะครับออย่างในนี้ กดลิงก์เข้าไปเพื่อดาวน์โหลดไฟล์ ที่ผมทำแจกไว้นะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลด ก็เปิดโฟลเดอร์ดู โฟลเดอร์ก็จะอยู่ในนี้ Default ก็คือตัวดาวน์โหลดโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกก็จะพบไฟล์ใช่ไหมครับสองไฟล์นี้ให้เราก็ทำการ create new folder ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ select ทั้งสองไฟล์นี้แล้วก็ลากมาใส่ในโฟลเดอร์เรา โอเค เราก็จะได้ไฟล์ที่ถูก unzip มาแล้ว สองไฟล์นี้ เสร็จแล้วในกรณีที่เราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะพบปัญหาต่างๆ ฟ้องขึ้นมา ซึ่งปัญหาจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวโปรแกรมจะฟ้อง นี่นะครับ แล้วโปรแกรมของ Microsoft ก็จะเตือนขึ้นมาเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง โดยการที่โปรแกรมจะทำการบล็อกคำสั่งมาโครต่างๆ โอเค จะทำให้โปรแกรมของเรานะครับไม่สามารถใช้ได้อย่างสมบูรณ์ คราวนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ เพราะว่ากรณีที่เราไปดูที่ Option Trust Center แล้วก็ Trust Center Setting ในการกำหนดเรื่องของ Macro Setting ก็ให้เป็น Enable All Macro ไว้หมดแล้วนะครับ ActiveX Setting ก็เป็น Enable แล้ว แต่ก็ยังถูกบล็อกไม่ให้ใช้ Macro อีก ปัญหาในส่วนนี้นะครับ มันอยู่ที่ไฟล์ตัวที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราทำการปิดโปรแกรมไปก่อน จากนั้นให้เราเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาที่เรา unzip ออกมาแล้วนะครับ ก็คลิกขวาเลือก property เราก็จะเห็นข้อความข้อความหนึ่งนะครับ ในไฟล์ตัวนี้ที่เขียนว่าไฟล์นี้นะครับมาจากคอมตัวอื่น เพราะฉะนั้นอาจจะถูกบล็อกเพื่อช่วยป้องกันคอมพิวเตอร์ในเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าเมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาเนี่ยตัว โอ เอส Windows เองเห็นว่ามันมีโค้ดบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นอันตรายกับเครื่องของเรา ซึ่งมันไม่ได้ถูกเขียนในเครื่องนี้นะครับ แต่เป็นการสร้างขึ้นจากเครื่องอื่น ตัว โอ เอส ก็เลยป้องกันไฟล์นี้ด้วยการบล็อกไม่ให้ใช้งานมาโคร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำการแก้แล้วก็ให้มาเช็คบล็อกตัวนี้นะครับที่ unblock แล้วก็กด apply โอเค หลังจากนั้นลองเรียกใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ไฟล์นี้ก็จะถูกใช้งานได้ตามปกติ โดยจะไม่มีปัญหาอีกครั้งหนึ่ง นี่คือวิธีการแก้การที่เราดาวน์โหลดไฟล์จาก Microsoft มานะครับ อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Access นะครับ จะเป็น Excel หรือ PowerPoint หรืออะไรก็ได้ที่มีการเขียนมาโครแล้วไม่ได้ทำในเครื่องเรา แต่เป็นการที่เราไปดาวน์โหลดมาจากลิงก์ต่างๆ ในอินเทอร์เน็ต เมื่อระบบคอมพิวเตอร์ของเราตรวจเจอว่าอาจจะมีการใช้มาโครในการเขียนอยู่ในไฟล์ไฟล์นั้นที่เราดาวน์โหลดมา บางครั้งเขาก็จะทำการบล็อกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ให้ทำการใช้งาน แต่ถ้าเรามั่นใจว่าไฟล์ไฟล์นั้นปลอดภัยจริง แล้วเราอยากใช้งานนะครับ ก็ให้ทำการ unblock ได้ดังวิธีข้างต้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้